โอ้ชัดเจน
สมหวังขึ้นไปทำอะไรเดี๋ยวก็ตกลงมาหรอก
แต่ละตัวขึ้นสูงมากเลย
ก็สูงมากเลย
<laughs> คนนี้อยู่ข้างล่างอ่ะ
ถ้าสมหวังโดดลงมาถ้าสมหวังอ้วนกว่านี้โดดลงมาลง
เอ้ย เอ้ย <laughs> อ้าวสมหวังลงแล้ว อ้าว ไม่ลงครับขึ้นต่อครับ <laughs> โอ้ <laughs> ดีไหมสมหวังหลังคา เอ้ยบุญหลาย <laughs> โอ้โอ้โหโอ้ยแต่ละตัวเขา อันนี้ไม่ใช่หลังคานะนี่ <laughs> อ้าวสมหวังขึ้นไม่ได้เหมือน บุญหลายเอาละบุญหลาย ลงมาได้ไหมครับสองตัว <laughs> แต่ไม่น่ามีปัญหานะครับสำหรับ แก๊งแมวเหมียว <laughs> มีโชคไม่ขึ้นอีกอ่ะขึ้นเลย ไต่ขึ้นไปแล้วครับไต่แล้วโอ้ย <laughs> โอ้คล่องแคล่ว
พี่สมหวังเหรอ
<laughs>
พี่บุญหลายวันนี้ให้ปีนต่อแล้ว
อ๋อ
ลื่น
โดนมาแล้ว
แมวเขามีกระดูกไหมอะ
อ๋อไม่แน่ใจนะแต่แมวไม่น่าจะเป็นอะไรนะมีแต่ตัวเก่งๆชัดเจน นอนชิลเลยนะครับ <laughs> อันนี้ก็คือเป็นที่แบบ หลังคากรง <laughs> ข้างนอกฝนตกนะครับข้างนอก ดีไหมครับ เนาะ ไปละอ่ะ โอ้โห มาถึงตรงนี้แล้วนะครับโอ้มีโชค มีโชคมาดูฝนตกหรือเปล่าเนี่ยฮะ มีโชค สองพี่น้อง จะลงมาไหม ชึบชึบชึบ เออ ชิวตรงนี้ดีกว่าครับ ใช่ไหมครับ สมหวังก็จะลงมาแล้วนะครับเห็นน้องๆลงมาหมดแล้ว ลงมาแล้ว มาแล้ว โอ้โห โอ้ย อีกตัวพอดีเลยครับสองคู่นะครับ หนึ่งคู่อันนี้ก็หนึ่งคู่คบกันแล้วครับ <laughs> เล่นกันเลย เอา กัดกันกัดกันกัดกัน <laughs> โอ้โห อันนี้คือสภาพร่มนะครับที่เราเอามาให้แมวเล่นครับ โอ้ ส้มหล่น <laughs> มันต้องเป็นที่ของเรา หรือว่ามันยังมีกลิ่นตำแยแมวหลงเหลือ <laughs> เพราะว่าเอาโรยไว้ตรงนั้นเลยครับเอาพอดีเอาโรยไว้ตรงนี้นะครับ <laughs> น่าจะหลงเหลือนิดนึง เอาตก โอ้ตก <laughs> อ้าว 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 <laughs> เบื่อกันยังครับ <laughs> โดดขึ้นมาแล้ว จ้องจ้องจ้อง <laughs> อันนี้ก็คือ ดูแล้วแมวก็คงจะเล่นกันอีกยาวนะครับ ถ้าง่วงก็คงจะนอนตรงนี้แหละ บุญหลายง่วงก่อนเพื่อนแล้วหรือเปล่าเนี่ย <laughs> อ้าวไม่ง่วงนะครับ เล่นตรงนี้เสร็จปุ๊บก็วิ่งมา ตรงนี้ต่อ อึ๊บ อันนี้แก๊งเด็กดำกันนะครับอยู่ตรงนี้ <laughs> โอ้เล่นกันสนุกเลย บรรยากาศฝนตกไม่มีปัญหาสำหรับลูกแมวเลยตอนนี้ <laughs> เพราะชิล <laughs> สบายเลยเล่นกัน ใช่ไหมบุญหลาย <laughs> บุญหลายว่าไม่สนใจแล้ว <laughs> เดี๋ยวคลิปนี้เราก็ลากันไปก่อนนะครับ ลูกแมวก็น่าจะเล่นกันอย่างชิวๆครับในวันที่ฝนตก